ลำไส้แปรปรวนนะเป็นโรคที่ส่วนมากเป็นแล้วก็รำคาญอาจจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรมากมายเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแล้วผมบอกได้เลยว่า มาดูก่อนว่าอาการเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. ท้องผูกสลับท้องเสียอันเนี้ยคนเป็นกันบ่อยๆ 2. ท้องอืดบ้างป่องบ้างกินอะไรก็บางทีก็ดีบางทีก็กลับมาเป็นอีกครั้ง ปวดท้องบ่อยๆบางทีก็ปวดซ้ายบางทีก็ปวดขวาหรือปวดตอนขับถ่ายเหมือนถ่ายไม่สุดแบบนี้ก็เจอได้บางคนเนี่ยหนักมากขึ้น ขับถ่ายเป็นมูกเลือดมูกขาวหรือบางครั้งมีทั้งหมด4อาการพร้อมกันเลยทีเดียวเชื่อว่าคนหลายๆคนเนี่ยเป็นแบบนี้กันมากสาเหตุของการเกิดลำไส้แปรปรวนเนี่ยมีอะไรบ้างผมสรุปให้ฟัง5อย่างที่ทำให้เกิดเรื่องของลำไส้แปรปรวนระดับที่1การเสียสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้การที่มันมีโปรไบโอติกที่ไม่โอเคเยอะๆเนี่ยจะทำให้สมดุลตรงนี้เสียไปเมื่อไหร่ก็ตามที่มีตัวแย่มากกว่า 5% ทำให้เกิดปัญหาต่างๆนานาตามมาได้เช่นลำไส้แปรปรวนลำไส้รั่ววิธีการแก้ไขไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่เติมโปรไบโอติกต่อเนื่องอย่างน้อย 2-3 เดือนข้อที่ 2 การบีบตัวที่ผิดปกติมันก็จุกมันก็แน่นมันก็ปวดข้อที่ 3 การอักเสบอ่อนๆที่มันตัวกระตุ้นเป็นการอักเสบเล็กๆน้อยๆซึ่งคนที่เป็นลำไส้แปรปรวนจะเคยมีเรื่องของการอักเสบหรือการติดเชื้อเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปประมาณ4เท่าและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความไวของเส้นประสาทซึ่งหลายๆคนเนี่ยกินยาป้องกันไม่ให้เรื่องเครียดเรื่องอะไรต่างๆนานาสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าถ้าเรารู้สาเหตุแล้วสิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมหลีกเลี่ยงของที่จะทำให้มันแย่ด้วยคำว่า FODMAP เป็นตัวทำให้เกิดเรื่องของกินเข้าไปแล้วแย่ขึ้นเช่นหัวหอมพวกกระเทียมหรือว่ากลุ่มที่แพ้แลคโตสก็ไม่ควรทานหรือคนที่แพ้คาเฟอีนก็ไม่ควรทานกินแล้วจะแย่มากยิ่งขึ้นไม่ได้บอกว่าเป็นแล้วห้ามกินนะครับแต่ถ้าเกิดกินแล้วรู้สึกไม่ดีให้คิดก่อนว่ามันมาจากตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญของคนที่เป็นลำไส้แปรปรวนผมเชื่อว่าเราเองก็ต้องพยายามหาทางช่วยแล้วก็แก้ไขทั้งข้อที่1ลดความเสี่ยงข้อที่2เพิ่มการรักษาข้อที่3ลดการทำงานที่มากเกินไปบางอย่างเริ่มจากการที่เติมโปรไบโอติกและเลือกอาหารให้ถูกก็จะช่วยทำให้ลำไส้แปรปรวนเราเนี่ยดีขึ้นได้ครับ